วิธีตรวจสอบเราชนะนะคะ ให้กดที่ปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ ต่อไปให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วก็ให้ใส่ชื่อ แล้วก็นามสกุล คำนำหน้านายนาง ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วให้ติ๊กที่คำว่ามีวันเดือนปีเกิด แล้วก็ให้คลิกคำที่ช่องปีนะคะ ใส่ปีเกิดลงไป ใส่เดือนเกิดลงไป แล้วก็ใส่วันเกิดลงไปนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มตรวจสอบสถานะค่ะ เมื่อกดปุ่มตรวจสอบสถานะเสร็จแล้ว ก็จะเข้ามาในหน้ารายละเอียดการรับสิทธิ์นะคะ ก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวประชาชนนี้ แล้วก็จะมีแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะ
กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มพิเศษนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนวันที่ 15-21 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ เริ่มตรวจสถานะวันที่ 4 มีนาคม 64 รับเงินครั้งแรก 5 มีนาคม 64 จำนวน 4,000 บาท และจะได้รับเงินทุกๆวันศุกร์ 1,000 บาท จนครบ 7,000 บาทนะคะ กลุ่ม 2 ก็คือกลุ่มลงทะเบียนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคม 64 นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 15 มีนาคม 64 รับเงินสิทธิ์ครั้งแรกวันที่ 19 มีนาคม 64 จำนวน 4,000 บาท และจะได้รับเงินทุกๆวันศุกร์ 1,000 บาท จนครบ 7,000 บาทนะคะ แต่ยังไงถ้าร้อนใจนี้ก็คือกลุ่มที่ 2 เนี่ยวันที่ 4 ก็เข้าไปเช็คสิทธิ์ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ยังผลยังไม่ออกอะไรยังไงนะคะ เราก็กลับมาตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งคือวันที่ 15 มีนาคม 64 อีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนก็เริ่มคิดแล้ว เอ๊ะ เราไม่มีสมาร์ทโฟน เราไม่มีมือถือ แล้วเราจะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ที่ www.เราชนะ.com ได้ยังไงนะคะ ก็ท่านอาจจะมีบุตรหลานหรือว่าเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักนะคะ ก็สามารถที่จะให้เขาเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ให้เราได้นะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือรัฐบาลเนี่ยจะส่ง SMS แจ้งสิทธิ์มาให้เราในวันที่ 4 มีนาคมนะคะ ว่าเราได้รับสิทธิ์นะคะ ก็รอSMS แจ้งเตือนได้นะ ก็รอลุ้นดูว่าเขาจะแจ้งไหมนะคะ วันที่ 4 เนี่ยจะส่ง SMS มาแจ้ง และวันที่ 5 เนี่ยก็สามารถที่จะได้รับเงินและใช้เงินได้เลยนะคะ ส่วนจะใช้ยังไงเงินเข้ายังไงก็เราก็รอติดตามความคืบหน้าประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารัฐบาลจะประกาศยังไงต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือใช้ผ่านบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะคะเหมือนกันกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะคะวิธีการใช้เหมือนกันเลยค่ะ ถ้ามีข่าวความคืบหน้ายังไงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะโปรดกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ